ลาวาบักบริการเติมเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Free Fire PUBG Mobile Valorant ก็ตาม และยังขาย Robux ด้วยระบบใหม่ของทางเว็บไซต์อย่าง VIP Server และ ID Pass เรทสูงถึง 7.5 แถมยังรับกดผลปีศาจจาก map Blox Fruits หรือเติมเพชรจาก All Star Tower Defense อีกด้วย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม PARIWAT เองนะ วันนี้เราอยู่ใน Discord Server ของ Funky Friday Community นะครับ ก็มาแจ้งอัปเดตนิดนึงละกันนะ เพราะว่ามันอาจจะไม่อัปเดตวันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์เนาะอย่างวันเสาร์วันที่ 24 นะครับ โอเค ให้เราไปที่นะ dev ตรงนี้นะครับ จะเป็นการแจ้งอัปเดตทั้งหมดของผู้สร้างเกมเนาะ คือตัวอย่างแรกครับที่เราเห็นก็คือ DJ Gaming นะครับ เห็นปะเดี๋ยวเรากดเข้าแบบลิงก์ดีกว่า ลดเสียงหน่อย อันนี้คือเพลงแรกนะ ผมไม่รู้ว่าเพลงอะไร มีใครพอจะเดาออกไหมครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่เคยเล่น อารมณ์เหมือนโอสุอะทุกคนเนี่ย เราสามารถปรับปุ่มได้ด้วยนะครับ นี่แล้วก็ท่าเหมือนคล้ายๆ Girlfriend อ่ะเป็นท่าดีเจนะครับ แล้วก็ปืนลูกซองครับลอยได้ ลูกซองหรือโบซินสักอย่างหนึ่งอารมณ์เหมือนซากุยะ เพลง Connect ครับ นี่เห็นไหมมีเพลง Connect ด้วย ยี่นะครับ หมุนได้ด้วยอะเพลงละวันนึกไม่ออกว่ะ <laughs> ใครพอจะนึกออกบ้าง อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับอนิเมะมากกว่านะ ไอเสียงเพลงเนี้ยนะครับมาส่วนอันที่สองครับ นี่เขาเพิ่ม option มาเนาะ Lane Offset ก็อารมณ์ประมาณว่าเราเนี่ยสามารถปรับปุ่มได้เว้ย แล้วก็ทุกคนเห็นไอ้ปุ่มตรงนี้ไหมที่มันห่างๆกันเนี่ย คือเราสามารถปรับให้มันเนี่ย คือใกล้กันมากขึ้นเห็นปะเห็นไหมใกล้กันมากขึ้นครับ อารมณ์เหมือนแบบใครแนวโอสุอ่ะก็สามารถปรับแบบนี้ได้เลยนะ ก็ถือว่าดีนะครับ ใครที่ถนัดแบบนี้เนาะ เนี่ยปรับประมาณ 35 แน่นกันมากเลย แล้วก็ Arrow Size เนี่ย 1.35 เนี่ยดูดิ ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ ดูดิ ใหญ่มากอ่ะ <laughs> ใหญ่จนลกอ่ะ มันใหญ่มากเลยนะ แล้วก็ map ใหม่ครับทุกคน ก็สังเกตจะเห็น map ใหม่กันเนาะ เนี่ย เดี๋ยวกลับไปดูแรกก่อน อันนี้คือ map ใหม่นะครับ นี่ ก็ map เก่าเนี่ยก็เตรียมลาได้เลยนะครับ ถ้ามันอัปเดตมาเนาะ ไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์อะคนดูเรามาลุ้นกันแล้วกัน ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมว่าอาจจะเป็นวันอาทิตย์นะ เพราะว่าวันเสาร์ไม่น่ามาหรอก เขาแค่ปล่อยตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะพร้อมเล่นกันเนาะ โอเคครับ แล้วก็อันนี้ร้านเบอร์เกอร์มิโกะคืออะไร อันนี้ท่าของพวกโทโฮปะอาจจะใช่แหละ ใช่ใช่น่าจะท่าของโทโฮนะครับ ส่วนอันนี้ผมบอกเลย ผมเดาไว้ไม่ผิด แน่นอนผมเคยพูดใน stream หลายครั้งแล้วว่าเมื่อไหร่มันจะมา นี่สุดท้ายนะผมก็เดามันถูกครับ mod Bob and Bossip มาแล้วนะครับ นี่มาแน่ ผมบอกเลย ดูนี่ นี่ นะครับ อันนี้คือถ้าตัวละคร นะครับเป็นบอสตัวสุดท้ายมั้งเนี่ยเห็นไหม อารมณ์ ท่าเนี่ยรู้สึกว่าจะเพิ่มมา2ท่าหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเราก็ไม่รู้อัปเดตอะไรมากส่วนท่าที่ยืนตรงบนลำโพงก็จะเพิ่มมาเป็นท่าของโทโฮเห็นไหม เฮ้ยผมชอบอ่ะผมอยากเล่นว่ะขนลุกเลยเนี่ย โอ้ย แบบได้ครับ ประมาณนี้เนาะก็อัปเดตยังมีแค่นี้พี่ออมาเม้นด้วย <laughs> ก็เราจะแจ้งได้แค่นี้แหละนี่เขาเพิ่งโพสต์มาวันนี้ประมาณบ่าย 2:48นะครับบ่าย 2แต่ผมมาอัดอีกทีก็จะ4 โมงเย็นแล้วนะครับ โอเคประมาณนี้ครับตอนนี้ตัวอย่างมีทั้งหมด4ด้วยกันเนี่ย1 2 3 4นะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยละกันนะครับแล้วก็ส่วนใครที่อยากได้ Discord ของ Funky Friday Community เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วก็ผมขออนุญาตฝากกลุ่มของผมด้วยนะครับกลุ่ม Funky Friday Thailand นะครับจะอยู่ที่ใต้คลิปเหมือนกันนะครับขอบคุณที่คนมารับชมครับผม See you again next time ครับคลิปก็อาจจะสั้นๆเนาะขอโทษด้วยละกันเจอกันครับบ๊ายบายจ้า
I wanna thank you. I wanna thank you. I wanna thank you. I wanna thank you all. I wanna thank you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  all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.